เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี เกม รหัส Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะ เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขาสอง รับฝาก ไอ ดี ขายค่าฝากเพียง ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ เพจจริงผู้ติดตาม เก้าหมื่น กว่าคน เพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย
สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับ วันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากมายนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้นะครับว่าอะไรจะเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีอะไรแบบอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับอ่านะครับผมหลายๆคนก็น่าจะเห็นในปกแล้วนะครับ ว่าเป็นอะไรเนาะชุดบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับอืมจะเป็นชุดนะครับโกโรโยนะครับนะครับแต่พี่บอมไม่กล้าการันตีนะว่าเอ่อจะมาหรือเปล่านะครับจะมาแบบเป๊ะหรือเปล่านะครับแต่แบบว่ารูปก็หลุดมาแล้วนะครับนี่นะครับวันนั้นพี่บอมแคปไว้นะครับอ่าแคปไว้เลยทุกคนนะครับตอนนั้นคือแคปไว้นะครับแคปไว้เลยนะครับตัวเนี้ยไปไหมทุกคน ไปปะ <coughs> อ่าวันนั้นนะพี่บอมแคปไว้นะครับซึ่งเนี่ยนะครับ ชุดนี้นะครับมาแล้วนะครับก็คือเป็นชุดอ่าน้องวัวนะครับอ่าน่ารักมากๆเลยนะผมบอกเลยนะครับแต่ของไทยไม่แน่ใจว่าจะมาในรูปแบบโกโรโยหรือเปล่านะครับแต่ แต่นะครับทุกคนอีกสี่วันนะครับอีกสี่วันเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ที่มันจะอัพอัปเกรดเนี่ยนะครับซึ่ง อีกของไทยอีกสี่วันนะครับแต่ ของอเมริกานะครับพรุ่งนี้เขาอัปเดตละก็จะรู้ว่าชุดอะไรมานะครับถ้ามันเป็นชุดผู้หญิงมาจริงนะครับของไทยน่าจะเป็นชุดอื่นนะครับเพราะว่า ยังไงทำไมพี่บอมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าเซิร์ฟไทย จะไม่เหมือนเซิร์ฟเขา เข้าใจเปล่าทุกคนจะไม่เหมือน มันจะตรงข้ามกันนะครับถ้าของเขามาเป็นชุดผู้หญิงเนี่ยของไทยจะไม่มีสิทธิ์ละนะครับมันจะเป็นอันอื่นนะครับเออนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับอ่านะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับเนาะแต่ กล้าการันตีได้ว่าน่าจะมาในรูปแบบโกนะครับแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเนาะมาหรือไม่มานะครับเนาะมาเดี๋ยวมาพอมามาดูพามาดูข้อมูลนะครับพี่บอมจะพามาดูข้อมูลนะครับว่ามันมาจริงไม่จริงนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ทางด้านของ ไอ จี นะครับนี่ก็ขอบคุณทางด้าน เอ็ม โอ เอฟ โอ เอฟ ซี ด้วยนะครับนี่นะครับทุกคนเห็นไหมมาแน่นอนนะครับอืมแต่เขาก็ยังไม่กล้าการันตีนะครับว่ามาในรูปแบบไหนนะครับนะก็แต่มันมาแน่นอนนะครับแล้วก็มีชุดแบบอื่นๆหลายอย่างเลยนะครับเนาะเดี๋ยวอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่บอมจะมีอีกคลิปหนึ่งที่มันแบบว่าแบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมาแบบอัปเดตให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับแบบเต็มๆนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้สำหรับชุดเนาะอืม อันอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆนานานะครับหรือว่าอัปเดตต่างๆเนี่ยนะครับที่แบบว่ากำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือหลายๆอย่างเนี่ยของฟรีนะอย่างเช่นวันนี้นะครับทุกคนเนาะยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้านะครับก็ให้เราเล่นกับเพื่อนลงเล่นนะครับลงเล่นหกสิบนาทีเก้าสิบนาทีเราก็จะได้โทเค็นนะครับซึ่งเราโทเค็นเนี่ยมาแลกนะครับแลกของฟรีนะครับจะมีแบบมีดหัวตัดนะครับอ่านะฮะ skin น้องเป็ดสีเขียวนะครับน่ารักเลยนะครับแล้วก็ skin รถนะครับอ่ามีเอฟเฟกต์ด้วยนะอันนี้นะครับอ่าสวยเลยนะครับแล้วก็จะเป็น skin มีดนะครับอ่านี่คือเป็นมีดปลานะครับเป็นเขียวเลยนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นบัตรสร้างห้องนะครับแลกได้หนึ่งใบเนาะเออแล้วก็เป็นบัตรคาร์แบรนด์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าแลกของฟรีเนาะสำหรับตรงนี้นะครับเส้นทางแห่งแชมป์นะครับอ่าหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็ของฟรีมันก็จะมีประมาณนี้ทุกคนนะครับหลักๆเนาะแต่ก็อยากจะมาอัปเดตตรงโกโรโยมากกว่านะครับเพราะว่าชุดมันสวยมากๆนะครับก็รอเนาะรอลุ้นเดี๋ยวพี่บอมถ้ามันได้ยังไงเดี๋ยวยังไงก็จะมาบอกว่า อ่ามันใช่ชุดนี้จริงๆอะไรอย่างนี้ก็จะมา confirm ให้นะครับแต่แบบว่าชุดมันน่ารักจริงนะครับทุกคนแบบโหโคตรน่ารักอ่ะเออแบบว่า น่ารักมากนะครับก็ต้องน่าจัดนะครับก็เก็บใบเก็บอะไรไว้นะครับผมเนาะหลักๆนะครับเนาะกิจกรรมนะครับก็จะหมดแล้วนะครับอย่างเช่นกิจกรรมตรงนี้ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะของฟรีที่ไทยแชมเปี้ยนลีกกันนะครับก็พี่บอมก็ไทยวอดฟินิกแหละนะครับโอ้ห่างกันแต้มเดียวนะครับคะแนนนะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบโอ้โหนะครับเนาะก็นิดเดียวเองนะครับของรางวัลก็ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับอืมนะครับก็อย่าลืมมาเชียร์กันด้วยนะครับเชียร์ใครก็มากดรับด้วยนะครับแลกของนะเหมือนกันก็อย่าลืมมาแลกนะครับทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ แลกได้แล้วนะครับอุ้ยนี่ลดราคาเหรอครับเนี่ยไม่ไม่ลดนี่หว่านึกว่าลดนะครับก็อย่าลืมมาแลกด้วยนะครับเฮ้ยนี่เปิดให้เพิ่มเหรอครับอ๋อเจ๋งเลยนะครับเปิดให้เพิ่มแลกทุกคนนะครับก็สามารถมาแลกเพิ่มได้นะครับเห็นปะ เออแลกได้เพิ่มนะครับก็เจ๋งอยู่นะครับแลกได้เพิ่มอีกสามสารอย่างละสามใบอ่ะทุกคนโอ้โหใช้ได้ใช้ได้นะครับอุ้ยพี่บอมไม่เห็นนะเนี่ยตอนแรกคือแลกไปแล้วนะครับตอนนี้คือเขาเปิดให้แลกอีกนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับอันอื่นแลกไปหมดละนะครับอันไหนที่แบบยังทุกคนยังไม่ได้แลกก็มาแลกกันนะครับทุกคนเนาะก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมเนาะวันนี้ไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับเนาะก็เราพรุ่งนี้นะครับว่ามันจะเป็นชุดไหนจริงๆนะครับเดี๋ยวมาแล้วจะรีบมาอัปเดตให้ดูนะครับว่ามันมาแบบว่าเป็นโกโรโยจริงหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับเดี๋ยวไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะเออนะครับเนาะหลักๆก็จะเป็นตัวนี้แหละทุกคนที่พี่บอมขึ้น รูปไว้ดีแหละเออสวยปะ เฮ้ยมันสวยจริงๆนะครับต้องรอกันนิดนึงนะว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับเดี๋ยวมาแล้วมาจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับเนาะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเคฮะ เราก็อยู่ในเว็บพี่นุกเกอร์อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ารอบนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับที่พี่บอมมาสุ่มนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่เขาไม่แจกจริงหรอกพี่เขาแจกโม้อะไรอย่างนี้บอกเลยนะครับก็ไปดูในเพจได้เลยนะครับว่าแจกจริงไม่จริงนะครับบอกเลยว่าแจกจริงแน่นอนวันละสิบกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนต้องรอเวลาสุ่มนะครับบอกเลยว่าได้แน่นอนเนาะวันนี้บอมก็เติมไปหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าเครดิตเรียบร้อยนะครับเข้าสู่ระบบไปเรียบร้อยแล้วก็มาเลยนะครับพี่บอมก็จะมาสุ่ม ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับรอบที่แล้วพี่บอมสุ่มอ่า ไอ ดี หลักแสนไปนะครับรอบนี้ก็จะไปสุ่ม ไอ ดี แลนะครับอ่านะลองดูกันนะครับทุกคนนะครับก็สุ่มไปเลยนะครับบอกเลยว่าอยากได้อะไรนะครับก็รอได้เลยนะครับทุกคนมี ไอ ดี หัวค้างคาว ไอ ดี หมวก F ไอ ดี เทพแล้วก็ ไอ ดี เสื้อแลนะครับมารอบนี้พี่บอมว่าพี่บอมน่าจะต้องได้ ไอ ดี อะไรสักอย่างนี่แหละเพราะว่ามันเก้าสิบเก้านะครับมาลองสุ่มดูครับมาครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าหมวก F หรือเปล่ารอบนี้หมวก F หรือเปล่าครับมาทุกคนมามาหมวก F นะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับอ่าทุกคนดูนะครับ ไอ ดี เชื่อม Facebook นะครับผม ไอ ดี แลเห็นไหม เห็นไหมครับเมลพาร์ทข้างล่างเห็นไหมครับบอกเลยได้จริงนะครับเข้า Facebook ได้เลยนะครับเชื่อม Facebook นะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ตรงนี้แต่บอกเลยว่าได้จริงเดี๋ยวจะเข้า ไอ ดี ให้ดูนะครับไปไปดูกันนี่นะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ดี จริงๆนะครับนี่ ไอ ดี หมวก F นะครับเห็นไหมหมวก F แทนแท้เลยทุกคนนะครับก็ใครอยากสุ่ม ไอ ดี แบบนี้นะครับคุ้มนะครับแจกวันละสิบ ไอ ดี นะครับด้านล่างเลยนะครับคลิปด้านล่างเลยนะครับผมใต้คลิปเลยนะครับบ๊ายบายครับ